สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ วันนี้นะคะณัฐมายืนอยู่ที่โกดัง 3 โกดังเก็บรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ ก็จะมารีวิวรถคันนี้ให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ เป็น Toyota ALTIS 1.6G ปี 2017 นะคะ คันนี้นะคะราคาตั้งขายจะอยู่ที่ 459,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดของตัวรถกันเลยค่ะ รายละเอียดของคันนี้นะคะ ก็จะเป็นโฉมหน้าใหม่ minor change เรียบร้อยแล้วนะคะ กระจังด้านหน้าจะเป็นโครเมียม 2 เส้นนะคะ ทะเบียนนี้เลยนะ โคมไฟคู่หน้านะคะ เป็นแบบ multi-reflector นะคะ โคมแท้เดิมๆจากโรงงาน ในส่วนของล้อนะคะ คันนี้จะได้เป็นล้อแม็กอัลลอยปัดเงา 2 สีนะคะ เป็นล้อแท้จากโรงงานนะคะ ในส่วนของยางนะคะ จะได้เป็นยางปี 2021 นะคะ คันนี้ได้ยางปีใหม่เลยนะนี่ ยางปี 2021 สัปดาห์ที่ 03 นะคะ ยังใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะ ช่วงล่างนะคะ สภาพเดิมๆนะคะ นี่ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ หัวน็อตด้านในสภาพเดิมๆนะคะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ ฝาครอบกระจกจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวมาตรงกระจกมองข้างนะคะ คันนี้ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ติดฟิล์มมารอบคันเลยนะคะ มือจับประตูสีด้านเป็นแบบสีเดียวกับตัวรถตัดผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียมนะคะ กระจกแท้เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะนี่ กระจกแท้ทุกบานนะคะ รับประกันนะคะ ว่าตัวรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะ ช่วงล่างนะคะ ด้านหลังสภาพเดิมๆนะ ไม่มีการตัดต่อตัวรถนะคะ คันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ น้องอาจจะเลอะเปื้อนนิดนึงนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำการทำความสะอาดสปาให้น้องอีกทีหนึ่งนะคะ ในส่วนของไฟท้ายเป็นแบบ LED ดีไซน์มาอย่างสวยงามนะคะ ด้านล่างก็มีไฟทับทิมติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้ ได้รถคันนี้ไปพร้อมใช้งานเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ กระจกด้านหลังก็ติดตัวไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าได้คันนี้ไปคือพร้อมใช้งานเลยนะ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ สำหรับรายละเอียดด้านในตัวรถนะคะ จะตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ ให้ดูเลขไมล์กันก่อนนะ คันนี้เลขไมล์จะอยู่เท่านี้นะคะ 187,459 กิโลเมตรนะคะ คันนี้ไมล์แท้เดิมๆจากโรงงานนะคะ ได้เป็นปุ่ม Engine Start ด้วยนะคะ สตาร์ทมือนะคะ แอร์เป็นแอร์กลมๆแบบนี้นะคะ ปรับได้ 360 องศานะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นแผงควบคุมกระจกมองข้างนะคะ พวงมาลัยนะคะ ได้เป็นแบบ multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ สภาพพวงมาลัยก็สภาพเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะ เครื่องเล่นนะคะ จะได้เป็นเครื่องเล่น CD USB นะคะ แอร์เป็นแอร์อนาล็อกปรับได้ 4 ระดับนะคะ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ คันนี้มีช่องวางแก้วให้ 2 ใบ มีที่พักแขนนะคะ ตรงที่พักแขนก็สามารถเปิดเก็บสัมภาระได้อีกนะ ในส่วนของเบาะนะคะ คันนี้จะได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ สภาพแบบเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ เป็นแบบอัตโนมือนะคะ ลูกค้าหมุนมือเอาเองนะ หัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ งามๆกันเลยนะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กว้างขวางนั่งสบายนะคะนี่ ภายในตกแต่งเป็นโทนสีเบจก็ทำให้รถดูแบบสว่างขึ้นกว้างขึ้นนะคะ ก็จะมีในส่วนของกระเป๋าจิงโจ้ให้1ช่องนะคะ มีที่เสียบสายเขาเรียกว่าที่เสียบชาร์จไฟได้นะคะ ชาร์จโทรศัพท์เนาะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ นี่ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ เมื่อกี้นะใช้กุญแจเปิดนะ เป็นกุญแจคีย์เลสแบบนี้นะ เดี๋ยวลองปิดแล้วเปิดให้ดูใหม่นะ ตรงด้านหลังนี้นะคะ ก็สามารถเปิดได้แบบทั้งด้านในนะคะ ด้านในก็เปิดได้หรือว่าจะเปิดจากด้านหลังก็ได้นะคะ นี่ก็จะมีที่เปิดนะคะ หรือว่าเปิดจากรีโมทก็ได้นะคะ คือเปิดได้3แบบเลยนะ นี่นะคะ ในห้องสัมภาระด้านหลังนะคะ กว้างขวางนะคะ นี่บรรจุกระเป๋าเดินทางได้ 3-4 ใบเลยนะคะ อุปกรณ์ยังอยู่นะครบนะคะ นี่ก็จะเป็นถุงเครื่องมือเนาะ เดี๋ยวเราเก็บรายละเอียดให้อีกทีหนึ่งนะคะ ถุงเครื่องมืออุปกรณ์แม่แรงนะคะ อยู่ครบล้ออะไรอยู่ครบนะคะ สภาพเดิมๆเลยนะ รอยซีลทางมะพร้าวเดิมๆนะคะ จุดเม็ดอาร์ตจากโรงงานยังอยู่นะคะ หัวน็อตด้านหลังนะคะ สภาพเดิมๆไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ รอยจุดเม็ดอาร์ตนะคะ เดิมๆเลยขอบยางนะคะ ไม่มีฉีกไม่มีขาดนะคะ รับประกันนะคะว่ารถที่เรานะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะ รถที่เพชรยนต์นะคะ คัดคุณภาพคัดเกรด A ทุกคันนะคะ ลูกค้ามาซื้อรถที่เราไปนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ จะได้เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะ เชื้อเพลิงเบนซินขนาด4สูบ 1,600 ซีซี 125 แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นี้อาจจะแบบสภาพฝุ่นเกาะหน่อยนึงนะคะ เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่เนาะ เรายังไม่ได้ทำการปรับสภาพเลยนะคะ ให้ดูแบบสดๆร้อนๆเลยนะคะ ให้ดูสภาพรถที่แบบเพิ่งเข้ามานะว่าไม่มีรอยชนเลยนะคะ รอบคันไม่มีรอยชนเลยนะ นี่สภาพเดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราทำการอาบน้ำปะแป้งให้ใหม่นะคะทำสปาให้ใหม่นี้รับรองว่าสวยงามหรูหราไม่แพ้ป้ายแดงแน่นอนนะคะ นี่ให้ดูรอยซีลไม่ใช่รอยซีล รอยจุดเม็ดอาร์ตนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ หัวน็อตด้านในนะคะ สภาพเดิมๆไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ หัวน็อตฝากระโปรง โลโก้โตโยต้ายังอยู่นะคะ ลูกค้าได้คันนี้ไปนะคะ นัดรับประกันเลย confirm เลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจรถคันนี้นะคะ Toyota ALTIS 1.6G ปี 2017 นะคะ คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ 459,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ สามารถคอมเมนต์ทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ หรือโทรมาหานัดได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้แอดไลน์ได้เลยนะคะ เข้ามาดูรถจริงนะคะ ได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์จะตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ ก่อนจากกันไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ เป็นขวัญกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ครับบ๊ายบาย